สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะครูชื่อครูกองการบัญชรมัสพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูกิ๊กนะคะ สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางม่วงค่ะอ่ะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องแรงเสียดทานค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแรงเสียดทานคืออะไรนะคะอ่ะเราจะมาเรียนรู้กันค่ะ แรงเสียดทานนะคะ ลักษณะของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานคืออะไรนะคะ แรงเสียดทานนะคะ คือแรงที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างผิวสัมผัสนะคะ ของวัตถุสองชนิด โดยเป็นแรงที่ผิวของวัตถุหนึ่งนะคะ ต้านการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวผิววัตถุหนึ่งนะคะ และมีทิศทางนะคะ ของแรงตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ เรามาดูรูปกันนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะว่า เด็กผู้ชายขี่จักรยานใช่ไหมคะ ขี่จักรยานไปข้างหน้า แสดงว่าแรงเนี่ยทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ว่าแรงเสียดทานเนี่ยจะอยู่ทิศตรงข้ามกับแรงอะไรคะ กับแรงที่วัตถุเคลื่อนที่นั่นเอง อันนี้ก็คือหลักการเขียนแผนภาพนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันนะคะ ผลของแรงเสียดทานนะคะ ที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ ของวัตถุที่อยู่นิ่งนะคะ หรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูลักษณะของแรงเสียดทานประเภทที่หนึ่งกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่อยู่นิ่งนะคะ บนพื้นผิวชนิดหนึ่ง ให้มีการเคลื่อนที่ไปนะคะอ่ะแรงเสียดทานจะต้านการเคลื่อนที่นะคะ ของวัตถุนั้นนะ จึงมีผลนะคะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ได้ยากขึ้นนะคะ ต่อมาสองนะคะอ่าถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่กำลังเคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ช้าหรือหยุดการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยเรามาดูปัจจัยกันนะคะ เด็กๆว่าปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะ มีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ คือน้ำหนักและแรงกดของวัตถุนั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะสองภาพนี้เด็กๆเห็นไหมอ่ะสองภาพจะเห็นได้ว่า อ่ะผู้ชายกำลังเข็นของใช่ไหมคะ เข็นรถเข็นอยู่อ่ะ ถ้าแรงกดน้อย เด็กๆเห็นภาพแรกไหมอ่ะภาพแรกนะ ถ้า แรงกดน้อยนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่จะไปข้างหน้าใช่ไหมคะ แรงเสียดทานก็จะน้อย เพราะว่ามีแรงกดน้อยนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้ามีวัตถุนะคะ มากดทับนะคะ แรงกดมาก เด็กๆเห็นไหมในภาพที่สองนะคะอ่ะแรงกดมาก ทิศทางการเคลื่อนที่ก็จะไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะ แต่แรงเสียดทานจะมาก เพราะว่าอะไรคะ มีแรงกดเยอะ การเข็นเหมือนเด็กๆเข็นของนะคะ ถ้าเข็นของหนัก เด็กๆจะเข็นไปได้ช้า เพราะว่าทำไมคะ มีแรงกดมาก แต่ถ้าเด็กๆเข็นของที่มีของใส่ในตะกร้าน้อย หรือรถน้อย เด็กๆจะเข็นไปได้เร็ว เพราะว่าแรงเสียดทานน้อยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ปัจจัยข้อที่สองนะคะ ก็คือชนิดของพื้นผิวนั่นเองนะคะ ชนิดของพื้นผิวสัมผัส เด็กๆรู้ไหมว่าพื้นผิวเด็กๆเห็นไหมคะ จะมีสองพื้นผิว พื้นผิวข้างบนนะคะ ที่เป็นสีครีมๆเด็กๆเห็นไหมคะอ่ะจะเป็นพื้นผิวเรียบ แต่ข้างล่างจะเป็นพื้นผิวขรุขระหรือว่าพื้นผิวหยาบนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมพื้นผิวเรียบ เด็กๆเห็นไหมคะ วัตถุเวลาเด็กๆเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูจะกลิ้งยางไปข้างหน้า เด็กๆเห็นไหมคะ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่แรงเสียดทานทำไมคะ ก็จะอยู่ทิศตรงข้ามกับวัตถุ แรงเสียดทานก็เลยน้อย เพราะว่าอะไรคะ มันกลิ้งไปได้เร็ว เพราะว่าพื้นผิวมันเรียบ แต่ว่าในภาพที่สองเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า กลิ้งยางไป วัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจริง แต่แรงเสียดทานทำไมคะ มาก เพราะว่าอะไร มันกลิ้งไปยาก เพราะพื้นผิวมันทำไมคะ ขรุขระแล้วก็หยาบนั่นเองนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ผลของแรงเสียดทาน เด็กๆรู้ไหม ผลของแรงเสียดทาน เรามาดูข้อผลดีก่อนของแรงเสียดทานว่ามีอะไรบ้างนะคะ ผลดีข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างพื้นรองเท้ากับพื้นถนนขณะที่เราเดินนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นหกล้ม แสดงว่าผลดีคืออะไร เวลาเราใส่รองเท้าผ้าใบ เด็กๆสังเกตรองเท้าผ้าใบไหมคะ ใต้รองเท้าผ้าใบจะเป็น เป็นยางที่มันมีลวดลายทำให้มันยึดเกาะกับพื้นผิวได้ดีใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือผลดี สองนะคะ คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อรถต่างๆนะคะ กับพื้นผิวถนนทำให้ทำไมคะ ล้อรถต่างๆเนี่ยเกาะติดพื้นผิวถนนได้ดี เพราะว่าล้ออะไรคะ ล้อมันมีลวดลายใช่ไหมคะ เวลายึดเกาะถนนจะทำให้รถเนี่ยไม่ลื่นได้ค่ะ ต่อมานะคะ สาม แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่าง ระหว่างมือของเรากับวัตถุที่เราถือนะคะ ทำให้วัตถุเนี่ยไม่ลื่นและทำไมคะ ไม่หล่นจากมือของเรานะคะ อันนี้ก็คือแรงเสียดทาน อันนี้คือข้อดีหรือผลดีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูผลเสียกันนะคะ ของแรงเสียดทาน ภาพแรกนะคะ คือแรงเสียดทานทำให้พื้นรองเท้าเนี่ยค่ะ อ่า สึกกร่อนได้เมื่อใช้ไปนานๆ เพราะว่าอะไรเด็กๆสังเกตไหมคะ เวลาเราใส่รองเท้าผ้าใบทำไมพื้นรองเท้าผ้าใบทำไมลวดลายมันถึงหายไป เพราะว่าเราเกิดจากการเสียดสีผิวสัมผัสใช่ไหมคะ ทำให้ลวดลายหายไป รองเท้าก็เลยสึกกร่อนได้ง่ายนั่นเองนะคะ ต่อมาสองนะคะ แรงเสียดทานอาจทำให้เรานะคะ เคลื่อนย้ายวัตถุหรือสิ่งของบางอย่างได้ ยากขึ้น เพราะต้องออกแรงมากขึ้นนะคะต่อมาสามนะคะ อันที่ภาพที่สามนะ คือแรงเสียดทานนะคะ ทำให้เกิดการ การอะไรคะ การ สึกนะคะ ของดอกยางล้อรถนะคะ ต่างๆ เมื่อใช้ไปนานๆ เด็กๆสังเกตไหมว่าผู้ปกครองบางคนนะคะ ที่ขับรถยนต์นะคะ ขับไปสองปีต้องเปลี่ยนรถยางรถยนต์ทีหนึ่ง เพราะว่าอะไรคะ ดอกยางหรือลวดลายของยางเนี่ยมันหายไป ถ้าเราไม่เปลี่ยนจะทำให้ทำไมคะ รถคว่ำได้หรือรถลื่นได้นั่นเองนะคะ ต่อมาอย่างสุดท้ายนะคะคือการใช้ประโยชน์ของแรงเสียดทานเด็กๆรู้ไหมว่าการใช้ประโยชน์ของแรงเสียดทานมีอะไรบ้างนะคะก็คือมีการเพิ่มแรงเสียดทานและการลดแรงเสียดทานนะคะเรามาดูการเพิ่มแรงเสียดทานกันก่อนว่าเราจะเพิ่มแรงเสียดทานยังไงนะคะอ่ะข้อแรกนะคะคือยางรถยนต์นะคะมีดอกยางเป็นลวดลายอันนี้เรียกว่าการเพิ่มแรงเสียดทานนะคะให้กับถนนนั่นเองนะคะสองนะคะก็คือการหยุดรถนะคะต้องเพิ่มแรงเสียดทานที่เบรกเด็กๆสังเกตไหมเวลาเด็กๆขี่จักรยานถ้าไม่มีเบรกใช่ไหมคะทำไมคะรถก็จะไหลไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเพิ่มแรงเสียดทานที่เบรก เบรกเพื่อทำไมคะให้รถหยุดนั่นเองนะ ต่อมานะคะสามนะคะรองเท้าบริเวณพื้นต้องมีลวดลายเหมือนที่เมื่อกี้ครูบอกใช่ไหมคะเด็กๆลองสังเกตรองเท้าของเด็กๆทุกคนเลยแม้กระทั่งรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบนะคะก็จะต้องมีทำไมคะมีลวดลายหรือว่ามีดอกยางใช่ไหมคะจะเป็นลวดลายเพื่อป้องกันให้เด็กทำไมคะไม่ลื่นล้มนะคะ ต่อมานะคะการปูพื้นห้องน้ำนะคะอ่าโดยใช้กระเบื้องที่มีผิวขรุขระเด็กๆสังเกตไหมว่ากระเบื้องห้องน้ำของเด็กๆทุกคนนะคะจะต้องเป็นกระเบื้องที่ผิวหยาบเพราะว่าถ้าเป็นกระเบื้องที่มันเป็นมันๆผิวลื่นเรียบนะคะเวลาอาบน้ำเวลาโดนน้ำเด็กๆจะลื่นได้ต้องเป็นผิวขรุขระนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอ่ะข้อที่ห้านะคะอ่ะขอบบันไดนะคะต้องมีพื้นผิวขรุขระนะคะป้องกันการลื่นไถลเวลาเราลงบันไดอย่างเงี้ยค่ะเราต้องจับราวบันไดเพราะว่าพื้นผิวจะมีขรุขระใช่ไหมคะจะป้องกันการลื่น ลื่นไถลลงบันไดได้นะคะ ต่อมานะคะข้อสุดท้ายนะคะของการเพิ่มแรงเสียดทานก็คือพื้นผิวลู่วิ่งนะคะต้องมีความขรุขระเล็กน้อยเพราะว่าอะไรเวลาเราวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมคะถ้าพื้นผิวเรียบเราก็จะลื่นมัน เขาเลยออกแบบมาให้มีพื้นผิวขรุขระเล็กน้อยเพื่อลดเพื่ออะไรคะเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานนั่นเองนะคะเวลาวิ่งอยู่ในลู่วิ่งจะได้ไม่ลื่นล้มได้ค่ะ ต่อมานะคะอันนี้นะคะคือการตัวอย่างการลดแรงเสียดทานเมื่อกี้เราเราดูตัวอย่างเรื่องการเพิ่มแรงเสียดทานไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาดูเรื่อง การลดแรงเสียดทานเด็กๆอ่ะข้อแรกการลดแรงเสียดทานนะคะคือการใช้น้ำมันหล่อลื่นหรือจาระบีเด็กๆสังเกตไหมเวลาเด็กๆปั่นจักรยานแล้วโซ่เนี่ยทำไมคะมันฝืดเด็กๆต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นหรือจาระบีเนี่ยหยอดไปที่ไหนคะที่โซ่นะคะเพื่อจะให้ทำไมคะมันลื่นสามารถขี่ปั่นไปได้นะคะ ต่อมานะคะคือการใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่นตลับลูกปืนนะคะ สามนะคะคือการออกแบบรูปร่างของยานพาหนะนะคะให้เพียวลมเด็กๆสังเกต เรือไหมคะเวลาอยู่ในน้ำเขาต้องมีทำไมคะแหลมๆใช่ไหมคะอ่ามีแหลมๆข้างหน้าเพราะว่าอะไรคะให้เพียวลมสามารถแล่นไปได้ใช่ไหมคะอ่าต่อมานะคะสี่คือการใช้ระบบลูกปืนและห้านะคะคือนักกีฬา นะคะสวมเสื้อผ้าที่กระชับเพื่อลดแรงเสียดทานเด็กๆเห็นไหมเวลา นักกีฬาว่ายน้ำเวลาเขาจะว่ายน้ำเขาต้องใส่ชุดทำไมคะให้มันรัดรูปเพื่อลดแรงเสียดทานหรือนักกีฬาปั่นจักรยานที่ต้องทำไมคะใส่ เสื้อผ้าที่ทำไมคะกระชับทำไมคะแนบชิดตัวเวลาปั่นเนี่ยมันจะได้เพียวลมนะคะจะได้ลดแรงเสียดทานนั่นเองนะคะต่อมานะคะสุดท้ายคือการเคลื่อนย้ายวัตถุนะคะอ่ะโดยโดยใช้พื้นเอียงเด็กๆเวลาเราจะยกของหรืออะไรเงี้ยสมมติว่า เราอยู่ชั้นสองใช่ไหมคะอ่ะเราจะย้ายของให้ลงมาข้างล่างเราก็ทำไมคะใช้พื้นเอียงลงไปเลยมันก็จะทำไมคะทำให้ของเนี่ยไหลลงไปได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเป็นพื้นขรุขระมันจะสะดุดใช่ไหมคะของก็จะ ใช่ไหมคะจะไม่ลื่นไหลนะคะอันนี้ก็คือใช้วัตถุเคลื่อนย้ายวัตถุโดยใช้ทำไมคะพื้นเอียงนั่นเองนะคะ อ่ะก็จบนะคะเรื่อง เรื่องแรงเสียดทานแล้วนะคะคุณครูก็หวังว่านะคะเด็กๆนะคะจะได้รับประโยชน์นะคะเรื่องแรงเสียดทานนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊ก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ